กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม มี เอฟ ซี ทั้งเมืองเลื่อยเนาะครับท่านผู้ชมเพิ่นฝากแนวทางมาให้พี่ให้น้องครับผม ซื้อแม่น้องอุแม่งแม่น้องอาทิตย์ครับผมเพิ่นว่าลูกเพิ่นเคยบอกสองงวดซ้อนละครับ เขามาทั้งสองงวด งวดนี้เลยอยากแบ่งปันให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้เบิ่งได้ชมนำกัน เดี๋ยวพอเที่ยงจะล่องให้พี่ให้น้องไปฟังเบิ่งคำเว้าคำจาตัวเลข จะเป็นตัวใดจากปากแม่น้องอาทิตย์พร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยู่เมืองเลย เพิ่นอยากให้เป็นแนวทาง เดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผม
ของแม่น้องอาทิตย์
อัน จ้าชื่อแม่น้องอาทิตย์
ครับ ครับผม
อันเลขนั้นมันเข้ามาสองงวดแล้วในงวดที่สาม
ครับผม
อ่ะ
อยู่บ้านไหนครับ
ต่างภาษาลูกเนี่ยมันความอยู่เมืองเลยค่ะ
เนี่ย อยู่เมืองเลยโอ้เนี่ยถ้าอยู่ใกล้ก็อยู่ใกล้ฮะอันผมงวดหน้าผมได้ไปหาว่าสันดอกเอาเอาครับผม
จ้ะอันข้อความเจ้าเลยเด้อค่ะ
ครับ
อ่าอันงวดงวดที่ออกเก้าซ่องอ่ะมีมีมีคนมาเขียนให้ได้ยินแต่เสียงเพิ่นบอกว่าให้ซื้อเพิ่นบอกเพิ่นเขียนให้สามเก้าเพิ่นบอกว่าให้ซื้อนักๆเดี๋ยวน้อยว่างั้นเรามีซื้อว่าเป็นแล้วมันออกเก้าสองวันนี้นะ
ครับ
อ่างวดแรกนะงวดที่สองเพิ่นให้เจ็ดศูนย์เพิ่นเดกระดาษให้เจ็ดศูนย์กับบ่เห็นโตเพิ่นดอกเพิ่นให้เจ็ดศูนย์แล้วเลขมันออกแปดศูนย์
อืมขึ้นแต้มหนึ่ง
เพราะว่า
ลงแต้มหนึ่ง
จ้าแล้วมันมีเพิ่นเพิ่นอีให้เพิ่นอีบ่ให้โตโตงวดจนงวดถึงให้งวดนี้แล้วก็เว้นที่งวดหน้างวดงวดวันที่หนึ่งเนี่ยเพิ่นอีบ่ให้เพิ่นอีให้งวดที่สิบหก
ครับ อ๋อครับผม
เพราะมันเป็นเลขคู่เดียวจ้ะเพราะว่างวดนั้นเพิ่นเขียนให้สามเก้าให้ซื้อหนักๆทีนี้ก็ซื้อบ่เป็นไปซื้อสามเก้าแล้วออกสองเก้าแล้วมันนี่ออก
ครับ <laughs>
<laughs> ซื้อเจ็ดศูนย์นั้นกับก็คิดว่าซื้อแปดศูนย์ก็ได้แค่ยี่สิบบาทเราเป็นคนมีดวงทางนี้เราเราซื้อไล่บ่ได้บัดนี้นะก็เลยอยากเอามาแบ่งปันแล้วงวดนี้มันเพิ่นบอกให้ไปเพิ่นบอกให้ไปเอาเพิ่นบอกว่าเข้าแห้วเดี๋ยวน้อยหั่นเพิ่นอีให้เลขมาหั่นแล้วเพิ่นเดให้หกหกสี่ตัวเดียว
ครับผม หกสี่
จ้าวันนี้เพิ่นให้หกสี่ตัวเดียวเป็นตัวสีน้ำเงิน
เอาก็ต้องซื้อขึ้นลงซื้อลงนั่นที่สันแน่นี่เนาะ
ถ้าถ้าถ้าลุงเดียวเอาไปปล่อยนั้นคือต้องห้าสี่กับเจ็ดสี่
อ๋อหกสี่ก็ต้องเป็นหาสี่เจ็ดสี่นำ
จ้า
อ๋อครับผม
จ้าแล้วอย่าลืมอย่าลืมเด้อจ้ามันเก้าสี่หกอันหกสี่นั่นต้องเป็นเก้าน้ำยานมันกระโดด
ครับ ครับผม
จ้าจ้าอ่า
ครับ
เราก็เลยอยากเอามาแบ่งปันแล้วมันมีขันขันมันเข้าวันนี้เราก็ผันเห็นมาบอกอีกวันหน้าก็อีได้โทรไปบอกเขาจ้ะ
ครับโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับที่แบ่งปันให้ เอฟ ซี ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับผม
จ้า จ้าจ้าจ้า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขของแม่น้องอาทิตย์เนาะครับผมเนาะเพิ่นก็ให้มาตัวเดียวแขนๆได้เลยครับท่านผู้ชมหนาลงทุนดีๆครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นตัวเลขบ่หลาย ตัวเลขของน้องนี่จะให้มา งวดละ ชุดเดียวครับผม ยังที่เพิ่นให้มาเจ็ดศูนย์ออกแปดศูนย์ให้มาสามเก้าออกสองเก้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้แม่น้องอาทิตย์ให้มา หกสี่ครับท่านผู้ชมหกสี่ตัวเดียวแขนๆเลยแต่ว่าเพิ่นว่าถ้าท่านใดจะขึ้นจะลงก็ต้องเป็นเจ็ดสี่ กับห้าสี่ครับผมเพราะว่าขึ้นก็ขึ้นเป็นเจ็ดสี่จะขึ้นหลักสิบครับผมลงก็ลงหลักสิบก็คือห้าสี่ แต่ว่าท่านใดอยากไปเราก็ต้องกลับมานำเนาะครับผมนะท่านผู้ชมเนาะเอาลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมพอเที่ยงเห็นว่า แม่น้องอาทิตย์มีแนวทางอยากแบ่งปันให้พี่น้องพอเที่ยงได้นำเสนอเอามาฝากพี่บากน้องท่านใดชื่นชอบก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผม ครับสุดท้ายนี่ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของน้องอาทิตย์เนาะครับผมเนาะเทื่อพองวดนี่ของเพิ่นเขางวดหน้าพอเที่ยงจะไปติดตามให้พี่น้องอีกครั้งหนึ่ง ครับสุดท้ายนี่ให้มันหมานกันสุขสุขคน พอเที่ยงเองก็มีของดีมาฝากพี่ฝากน้องครับผมเป็น วัตถุมงคล พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์เนาะครับผมเนาะท่านใดอยากได้ไปบูชาเอาไปซอยค้าซอยขายกะ ไปฟังจากปากปูพร้อมๆกันกับพอเที่ยงได้เลยครับผม กราบนมัสการครับปู วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปูซึ่งได้ยินว่าปูมีน้องสร้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปูยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน เอฟ ซี เนี่ยบ่ครับ
อ่าอ่าสาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างนี่ความเป็นมาคือประเทศไทยเฮานี่มันมีสร้างคู่บ้านคู่เมืองมาตลอดมา
ครับ
อ่ามาพระพระกษัตริย์องค์ใดก็สร้าง ที่เป็นมหากษัตริย์ต้องใส่สร้างคู่บ้านคู่เมือง จึงเป็นประเพณีนับถือสร้างเป็นคู่บ้านคู่เมืองมาแม้แต่ธงชาติสมัยก่อน
ครับ
ก็ยังใส่สร้างสามเสียนทางเอราวัณ ทวนมาเปลี่ยนเป็นธงสามสีทุกวันนี้
ครับ
คือคู่บ้านคู่เมืองเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดหนองสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือหนองสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เดี๋ยวมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
สำหรับญาติโยมเอาไป เรื่องพุทธคุณอันนี้อยู่ด้วย
อืม
กรรมที่เขาสร้างมา ทำดีผู้นั้นก็ได้แล้วไว้ ทำบ่ดีก็ค่อยสิได้สิได้ขึ้นไปเองเสียท่านหมู่บ่ได้เด้
ครับ
อ่ามันจะอยู่น้ำบุญที่กันสร้างขึ้นมากุศลที่สร้างมันสิลงไหลบ่ทอกัน อ่าผู้นึงเร็วผู้นึงช้าบ่ใช่ว่าน้อยใจว่าเอ๊ะกูเฮ็ดสิตายคือบ่ได้คือหมู่บ่แม่นเดี๋ยวสักวันก็หลวงปู่หลวงท่ามเพิ่นทุกองค์เพิ่นสิซอย
ครับ
คือถือว่าเป็นลูกศิษย์เป็นลูกหาเพิ่นแล้วเป็นลูกเพิงลูกเทียนนะบ้านเฮาเอิ้น อ่า นี่ล่ะ
วิธีเอาไปใช้เด้ครับปู่
อันนี้สินี่ ให้เอาไปถือไว้ซื่อๆเด้อเอาใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าทองเปิดห้านเอาไว้หน้าห้าน มีกิจการเอาไว้กิจการ
คันเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ใส่กระต่าเงินจั่งซี้บ่ครับผม
แม่น พอไปหยังคือบ่อย่างสี ย่านคุ้มกิเลสเจ้าของบ่ได้
อืม
ไปสีแล้วมันบุญไหว
ครับ
นี่ยังบุญไหวกันอยู่เดียวนี่เออมันมันมันเรื่องบอกว่าจะไปสีแล้วไปเมียเขาสั่งไปเพื่อโอ้ยมัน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 ผิดมันผิดนะทางวินัยทางศีลทางบาปทางเกยังเฮ็ดบ่ได้นะมันมันผิดแฮง
ครับ
ผิดต่อทั้งโลกพร้อมนะ
อืมครับผม
อ่าจะมาเพิ่นให้ถือไว้ซื่อๆเอาไว้คันมีหยังว่าโอ้ยมันคือบ่ดีแต่ยกใส่หัว เหมือนนวดอธิษฐาน คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้ร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมาเจจีในเมืองไทยเพราะว่าปูคูนปูซ่าปูมันต้องไปฝึกอยู่ภูเขาคุ้ยเบิดคือประเทศลาวปูมะโรงปูบนมาก นะอยู่ ผู้เบานี่ก็จะเป็นสายของหลวงปู่เพิ่น
ครับ
นาที่มีมีชีวิตอยู่คู่มือนะยังมรณภาพนี่คือหลวงปู่เร็ว นั่นมันโน่
ครับผม
นี่ ยังยังมีชีวิตอยู่นะเด้กับปู่ศรีนอกจากเพิ่นก็มรณภาพไปเบิดแล้ว แต่ว่ามีเหลือแต่ลูกหลานลูกเหลนคืออาตมานี่ก็ เพิ่นเอิ้นว่าหลานเขย เออ
อืม ครับผม
ผู้แม่ออกคือได้นะนั่นหลานสาวเพิ่นอีหลี
ครับ
เออนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นออกจากหลานเพิ่นบ่ได้คันไปแล้วก็เปโลได้หาน่ะที่เว้าไปบ่ฮู้แล้วก็แล้วแต่ว่าเพิ่นได้คุมอยู่ตลอด
ครับโอ้ยสาธุ
นั่นล่ะความความเป็นมา จังว่าได้มาเฮ็ดเป็น
สาธุสาธุ
เอ่อ น้องสร้างขึ้นมา อันนี้บาทเพิ่นให้ตักเป็นบาทใหม่ เวลาไว้บาทคือกองเขากองเขาคือเขา อย่างอื่นไม่ใส่ ไม่ใช่กองเขาไว้ในเวลาปลุกเสกอ่านี่น้องน้องสร้างถึงได้มีกองเขาจะไปหาซื้อกองเขา เขามีแต่น้องสร้างอ่านี่ง่าสร้างหนังสร้างอยู่ในนี้เบิดมี อันนี้ให้เบิดอ่าว่าจริงบ่จริงนะเฮ็ดมันเกี่ยวกับสร้าง ในอยู่บ้านนี่ก็เป็นบ้านดอนสร้างบ้านมันต้องน้ำสร้าง
สาธุสาธุสาธุ
ต้องขอสร้างนี่เขาบูชาไปเบิดต้องขอสร้าง อ่าต้องขอสร้างเขาอยู่ผู้ชายเบิดนี่หมดเลยไปมาขอไปจนเอาไปจะน้องสร้าง อย่าเพราะเป็น มาคือเป็นสิริมงคลแน่ ในโลก